น้ำตาลค่ะ ใส่ไปในหม้อ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนถึงวิธีการทำสูตรน้ำจิ้มโบราณนะคะ ที่จะไว้กินกับลูกชิ้นทอดลูกชิ้นปิ้งได้หมดเลยนะคะ ก็มีวัตถุดิบดังนี้นะคะ น้ำตาลปี๊บมะเขือเทศ น้ำกระเทียมดองพริกสดพริกป่น น้ำมะขามนะคะ เกลือค่ะ มะนาว ถ้าเกิดว่ามันไม่เปรี้ยวเราสามารถเติมมะนาวได้นะคะ แล้วก็ผักโรยก็จะเป็นผักชีค่ะ กินกับอะไรวันนี้ก็คือ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำเกี๊ยวห่อไข่กับไส้กรอกทอดค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มปั่นวัตถุดิบกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปทำน้ำจิ้ม ที่เราจะปั่นก็จะมีมะเขือเทศ น้ำกระเทียมดอง แล้วก็พริกสดค่ะ หั่นมะเขือเทศนะคะ ใส่เครื่องปั่นเลย น้ำกระเทียมดอง เทลงไปเลยค่ะ พริกสดนี่นะคะ อยู่ที่ว่าเราจะชอบกินเผ็ดขนาดไหน เราก็ใส่ตามนั้นนะคะ พริกสดนี่ให้ความเผ็ดนะคะ ส่วนพริกแห้งพริก แห้งป่นนี่จะอยู่ที่ให้ความหอม น้ำตาลค่ะ ใส่ไปในหม้อ นี่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนดใช้ได้หมดเลยนะคะ หรือถ้าไม่มีใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ นี่เทลงไปเลย แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ อันนี้เราคนให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ แล้วค่อยเปิดไฟนะคะ ตอนนี้เราก็ คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายไปกับน้ำตาลแล้วนะคะ น้ำตาลละลายแล้ว เราก็เปิดไฟเคี่ยวได้เลยค่ะ คนตลอดนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะงวด ระหว่างนี้เราก็ปรุงรสโดยการใช้เกลือนะคะตัดความเค็ม ค่อยๆปรุงนะคะ ปรุงไปชิมไปนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำตาลเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีดำอะค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำจิ้มของเราก็งวดได้ที่แล้วน้ำตาลเปลี่ยนสีแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงเพิ่มกันค่ะ ใส่พริกป่นนะคะ พริกป่นนี่ที่ใส่เพราะว่าจะได้ความหอมของเขานะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เอาแค่กลิ่นความหอมนะคะ
คือแบบกลิ่นมาเลยตอนเนี้ย
<laughs> พริกป่นคั่วเองนะคะ กลิ่นจะแรงหน่อยนะคะ แล้วก็ ใส่ผักชีโรยค่ะ น้ำจิ้มสูตรนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งของทอดแล้วก็ของปิ้งนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพักน้ำจิ้มก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำของทอดกันค่ะ มากินกับน้ำจิ้ม ของทอดวันนี้ของเราเนาะก็เป็นเกี๊ยวห่อไข่นะคะ เป็นไข่นกกระทาที่เราต้มมาแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรมาก แผ่นเกี๊ยวค่ะ เอาไข่วางเลย พับซ้ายพับขวา พับตามใจชอบเลยนะคะอันนี้ไม่ตายตัวนะ เราแล้วแต่เราเลย แล้วก็ที่ต้องเตรียมก็คือไม้กัดค่ะ เป็นไม้จิ้มฟันสั้นๆก็ได้นี้แอดใช้ไม้ยาวแล้วก็มาหั่นเอา ก็เสียบให้เขาอยู่ไม่ต้องทะลุก็ได้นะคะ เราจะห่อไข่หรือห่อหมูสับปรุงก็ได้ กินไม่หมด อันนี้เราก็ห่อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกัน แล้วก็มีไส้กรอกผ่าไว้แล้ว ตั้งกระทะเลยค่ะ ใช้น้ำมันปาล์มเหมือนเดิมนะคะ ให้ความร้อนได้ดีนะคะ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่ของทอดเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ น้ำจิ้มสูตรโบราณนะคะ กินกับอะไรก็อร่อยนะคะ เมนูนี้นะคะ เราสามารถทำกินในวันปีใหม่ได้เลยนะคะ น้ำจิ้มทำตามได้เลยอร่อยแน่นอน หรือจะทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะ ใช้กับของทอดหรือของปิ้งก็ได้ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ